Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วาระร้อนทางการเมือง ดูจะถอดสลักไปเปราะหนึ่ง เมื่อที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีเอกฉันท์รับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านไว้วินิจฉัย ในกรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ พร้อมกับมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยในกรณีดังกล่าว ระหว่างนี้ตามคำสั่งนายกที่ 237/2563 กำหนดให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีตามลำดับของรองนายก ซึ่งคอการเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับวิเคราะห์ว่าในช่วงที่มีนายกรักษาการจะเกิดอะไรในทางการเมืองหรือไม่ โดยเฉพาะในดุลอำนาจของกลุ่มผู้กุมอำนาจอย่างกลุ่ม3ป.เมื่ออำนาจการบริหารมาอยู่ในมือของพลเอกประวิตรในฐานะรักษาการนายกการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไร ก่อนจะไปถึงจุดนั้นย้อนทวนไปดูการทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 237/2563 เรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีในกรณีนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ในคำสั่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตามลำดับดังนี้ 1. พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ 2. นายวิษณุเครืองาม 3. นายอนุทินชาญวีรกูล 4. นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ 5. นายดอนปรมัตถ์วินัย 6. นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา นอกจากนี้ในคำสั่งยังระบุว่าในระหว่างการรักษาราชการแทนนายกผู้รักษาราชการแทนข้างต้นจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกเสียก่อนมือกฎหมายรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีขยายความกรณีนี้ว่าพลเอกประวิตรเป็นนายกรักษาการเพราะได้จัดลำดับเรียงไว้ก่อนหน้านี้แล้วโดยมีอำนาจเต็มเหมือนกับนายกทุกอย่างรวมถึงอำนาจในการยุบสภาที่นายวิษณุบอกว่าทำได้แต่จะทำทำไม ที่มีการจี้ถามเรื่องการยุบสภากับนายวิษณุนั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้มีสัญญาณและกระแสข่าวการยุบสภาแรงอย่างมากแม้ในข้อเท็จจริงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติอย่างสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีปรากฏการณ์ของความขัดแย้งจนถึงขั้นเดินหน้าต่อไปไม่ได้แต่เมื่อมีประกาศระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้งพุทธศักราช 2563 ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาสาระสำคัญของระเบียบกกต.ฉบับดังกล่าวเป็นการแจ้งให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.หมายรวมถึงนายกรัฐมนตรีในกรณีการพ้นจากตำแหน่งจากเหตุยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งจะสามารถปฏิบัติทำอะไรได้บ้างหรือไม่ได้บ้างต่อบุคลากรภาครัฐทรัพยากรหน่วยงานรัฐเพื่อไม่เป็นการเอื้อประโยชน์หรือเอาเปรียบในช่วงที่มีการเลือกตั้งทั้งการห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐออกนโยบายโครงการแผนงานโดยให้มีผลบังคับใช้ในทันทีที่มีลักษณะเป็นการสร้างโอกาสให้เกิดความไม่ทัดเทียมในการเลือกตั้งไม่ควรจัดให้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นอกเหนือจากการประชุมตามปกติแม้แต่การมอบหมายให้มีการประชุมอบรมหรือสัมมนาบุคลากรของรัฐหรือเอกชนโดยใช้เงินงบประมาณของหน่วยงานของรัฐหรือเงินของกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่โดยอาจมีการแจกจ่ายทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรของรัฐเช่นคลื่นความถี่หรือเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคมหรือใช้งบประมาณด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของรัฐหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่เพื่อประโยชน์ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ที่จะเป็นการสร้างโอกาสให้เกิดความไม่ทัดเทียมกันในการเลือกตั้งนอกจากนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้จัดประชุมผู้บริหารทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั้ง 77 จังหวัดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมเมอร์แวนพิกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อมอบแนวทางและข้อเสนอแนะเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้งสสที่สภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ 23 มีนาคม 2566 จึงทำให้มีการประเมินว่านี่คือสัญญาณจะมีการยุบสภาใช่หรือไม่ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ของฝ่ายการเมืองเกี่ยวกับทางเลือกของพลเอกประยุทธ์ที่ประเมินผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีการดำรงตำแหน่งนายกครบ 8 ปีไว้ว่าหากพลเอกประยุทธ์ประเมินผลคำตัดสินอาจจะไม่รอดทำให้ต้องหลุดจากอำนาจการปล่อยให้สถานการณ์เลยตามเลยถือว่าเสี่ยงเกินไปอาจต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลมให้รีบยุบสภาก่อนศาลตัดสินตัวเองอยู่รอดปลอดภัยเป็นนายกรักษาการประคองอำนาจไปอีก 5-6 เดือนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและฟอร์มทีมจัดตั้งครม.ชุดใหม่ซึ่งกลุ่ม3ป.และเครือข่ายอำนาจย่อมต้องรักษาอำนาจไว้ให้อยู่กับฝ่ายตัวเองให้ยาวนานที่สุดสอดคล้องกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสส.น่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่มองเกมการเมืองว่าพลเอกประยุทธ์มีไพ่เด็ดในมือคือการยุบสภาเพื่อให้ตัวเองเป็นรัฐบาลรักษาการขณะเดียวกันถ้ายุบสภาในห้วงไม่มีกฎหมายเลือกตั้งเพราะร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองยังไม่เรียบร้อยการเมืองจะเข้าสู่สุญญากาศนายกจะอยู่ยาวนี่จึงทำให้กระแสยุบสภาถูกพูดถึงมาตลอดในห้วงเวลานี้ อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ได้ออกมาส่งสัญญาณผ่านคำชี้แจงของธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ระบุว่าพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าไม่มีการยุบสภาและจะเดินหน้าทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ต่อไปทำให้กระแสยุบสภาลดทอนลงประกอบกับสถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อพลเอกประยุทธ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่การรักษาการนายกรัฐมนตรีตกอยู่ในมือพลเอกประวิตรซึ่งคาดหมายว่าเกมการเมืองต่างๆอาจต้องเปลี่ยนไปและอยู่ในแนวทางของพลเอกประวิตรนายกรักษาการมากขึ้นโดยคงต้องจับตากันต่อไปว่าพลเอกประวิตรที่มีอำนาจในมือเพิ่มขึ้นจะพลิกเกมและกระชับอำนาจทางการเมืองอย่างไรทั้งในคณะรัฐมนตรีและสภาเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ